สวัสดีครับทุกคน ไม่ได้ถ่าย ทำคลิปให้ชมกันตั้งนานเลย <laughs> มาชมวันนี้มาชมบรรยากาศหน้าบ้านกันครับหน้าบ้านหน้าประตู เข้าบ้านเข้าไร่ของลุงนะวันนี้พาลุงพามาชม เชื้อราชนิดหนึ่งครับเชื้อราหรือว่าเห็ด ชนิดหนึ่ง แปลกประหลาดครับ ไม่เคยเห็นมาเมื่อก่อนเพิ่งจะมาเจอ ที่สวนนี่แหละตอนช่วงที่เอาเศษ เนี่ยเศษไม้เศษเนี่ยเอาลงเอามาจากที่อื่นเอามาลงตรงนี้มาขึ้นตามเศษไม้ครับนี่ไป เป็นเชื้อราแบบ ที่แรกๆนะเขาจะเป็นไข่ขึ้นมาก่อน นี่เป็นไข่ขึ้นมาอย่างเงี้ย ไข่อย่างเงี้ย พอสักพักจะเป็นดอกสีแดงๆดอกแดงๆขึ้นมานี่ไงเห็นไหมทุกคนโผล่ขึ้นมา แมลงวันในตอมผึ่งเลยเพราะว่ากลิ่นนี้แรงครับกลิ่นแรงมากเลย กลิ่น เหม็นนะพูดง่ายๆช่วงบ่ายๆนะโหกลิ่นนี้คุณพ่อ <laughs> แรงเลย เยอะครับเยอะมากเลยดิต้อง ทนไม่ได้ต้องถ่ายทำให้ FC ชมกัน เนี่ยตอนแรกเขาจะเป็นโผล่ขึ้นมาเท่าเกือบไข่ไก่ไข่เป็ดนั่นแหละ นี่ แล้วสักพักก็จะเป็นดอกแดงๆโชว์ขึ้นโผล่ขึ้นมา ข้างในของดอกสีขาวเนี่ยจะเป็นยางๆเหนียวๆเนี่ยยางเหนียวๆมันเหมือนเอเลี่ยนเลย <laughs> เอเลี่ยนมาเยือนสวน ของลุงแล้วคิดว่านะ <laughs> พวกเอเลี่ยน ไป เรามาเดินชมดูว่าเป็นมีอะไรที่ไหนบ้าง นี่บริเวณนี้เต็มหมดเลยเพราะเขามากับเนี่ยแล้วก็เศษพวกเศษไม้พวกนี้เศษไม้เป็นเขาสีเป็นผงเล็กๆอ่ะลุงไปเอามาจากที่อื่นแล้วเอามาลงใส่ต้นไม้ของเรา เต็มหมดเลย ดูสิ แห้งไปแล้วก็มี แห้งไปแล้ว ฝรั่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า stink horn ครับ stink horn horn คือคล้ายๆแตรที่เราเป่าแล้วเป็นกลิ่นเหม็นอะไรเงี้ยเรียกว่าอย่างเงี้ยนะภาษาอังกฤษเขาเรียกกัน เพื่อนไป ศึกษาดู ในอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีพิษมีอะไรนะไม่มีพิษมีอะไรแต่ก็กินไม่ได้อย่างว่าแหละกินไม่ได้เพราะกลิ่นเหม็นมากเลย ลุงก็ไม่กินอยู่แล้วล่ะเป็นแบบนี้นะ ดูสิ นี่เห็นแดงๆนี่นะเป็นหมดเลยนะเนี่ยแดงๆนี่โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา ตอนนี้เขาเริ่มแห้งไปแล้วเมื่อก่อนเมื่อสัก 3-4 วันที่แล้วนะเต็มเลย นี่แมลงอะไรนี่ แมลงตัวเล็กๆนะเจ็บจับมันเต็มเลย พวกแมลง เห็นแรกๆก็น่ากลัวนะพอไปพอมาก็เฉยๆแล้วตอนนี้ เฉยๆ ดูสิโผล่ทุกคนดอกนี้ดิโผล่ขึ้นมาเนี่ย เหมือนบางครั้งก็เหมือนปลาดาว ครั้งก็เหมือนนิ้วมือคนนะโผล่ขึ้นมา เออเหมือนปลาดาวเหมือนนิ้วมือคน อุ๊ยดอกนี้ดิ แต่กลิ่นครับกลิ่นแรงมากยิ่งช่วงบ่ายๆนะกลิ่นนี่โอ้โหน่ากลัวเลยกลิ่นนี้กลิ่นแรงจริงๆเลย ดูนี่สิทุกคน นี่ที่แรกๆเขาจะเป็นไข่สีขาวๆนะไข่สีขาวๆแล้วก็สักพักจะโผล่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนปลาดาวเหมือนอะไรนะ ก็ดูก็สวยงามไปอีกอย่างนะดูสวยงามดีแต่ก็ยังว่าแหละกลิ่นนี้แรงมากเลยกลิ่นนี้ ไปเดี๋ยวคนมาดูตรงจุดตรงนี้ดิ นี่ โอ้โหดูสิ ดู นี่เห็นเป็นไข่นะไข่สีขาวๆไม่นั่นแหละไข่นั่นแหละที่เขา โผล่มาจากไข่เหมือนเอเลี่ยนเลยนะทุกคนเหมือนเอเลี่ยนเลย อุ้ยตรงนี้บริเวณนี้น่ากลัว เรียกว่าในตอมันเต็มเลย แล้วอากาศยิ่งร้อนๆอบอ้าวเลยนะอบอ้าวอย่างเงี้ยนะ นี่ไปเลยแบบอากาศ อบอ้าวอบอ้าวอย่างเงี้ย นี่ บริเวณหน้าบ้านนะ เต็มไปหมดเลย ก็ให้ชมกันครับให้ชมคำฟอร์มแปลกประหลาดเนาะฟอร์ม ของเชื้อราชนิดหนึ่ง เหมือนเอเลี่ยนมาเยือน สวนของลุงเลย ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน แต่ศึกษาดูก็ไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไร ก็มาจากธรรมชาติเนาะ มีอะไรธรรมชาติในสวน ไปมันก็ไม่มีอะไรครับลุงก็ถ่ายทำให้ชมกัน ดูแปลกประหลาดของสวน <laughs> ไปไว้เจอกันครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปไม่มีอะไรมากเนาะ ไปสวัสดีครับผม